หัวใจคุณอาจจะตกหลุมเมื่อรู้ว่าวิธีชาร์จแบตเตอรี่ iPhone ที่คุณใช้มาเป็นเวลานานอาจไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดสำหรับอุปกรณ์ของคุณ แต่อย่ากังวลช่อง HTX Studio บน YouTube มีคำตอบสำหรับคุณพวกเขาได้ทำการทดสอบชาร์จแบตเตอรี่ iPhone ระหว่างชาร์จช้ากับชาร์จเร็วเป็นเวลานาน หก เดือน เพื่อหาคำตอบสำหรับคำถามที่สำคัญนี้และนี่คือสิ่งที่พวกเขาพบ การทดสอบนี้ใช้ iPhone สิบสอง จำนวน หก เครื่องแบ่งเป็น สอง กลุ่มกลุ่มแรกชาร์จแบตเตอรี่ด้วยวิธีชาร์จเร็วและกลุ่มที่ สอง ชาร์จด้วยวิธีชาร์จช้าทั้งสองกลุ่มถูกตั้งค่าให้ชาร์จแบตเตอรี่จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซ้ำไปซ้ำมานอกจากนี้ยังมีกลุ่มอีกหนึ่งที่ชาร์จแบตเตอรี่จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเปรียบเทียบผลกับกลุ่มแรกหลังจากการทดสอบที่ยาวนาน หก เดือนผลลัพธ์ที่ได้อาจจะทำให้คุณประหลาดใจ การชาร์จเร็วทำให้แบตเตอรี่หมดเร็วขึ้นเล็กน้อย แต่การรักษาระดับแบตเตอรี่ให้อยู่ระหว่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้ช่วยเพิ่มอายุการใช้งานแบตเตอรี่มากนัก ดังนั้น HTX Studio จึงสรุปว่าวิธีที่ดีที่สุดในการชาร์จ iPhone คือ วิธีที่คุณรู้สึกสบาย ไม่ต้องกังวลเรื่องอายุการใช้งานแบตเตอรี่มากเกินไปแต่ที่น่าสนใจคือทำไม ผลลัพธ์จึงออกมาแบบนี้ คุณคิดว่าเหตุผลอะไรทำให้การชาร์จเร็วหรือชาร์จช้าไม่ส่งผลต่างกันมากนัก และคุณเลือกวิธีชาร์จแบตเตอรี่ iPhone ของคุณอย่างไร มาแชร์ความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเถอะ